สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้เด็กๆก็ได้มาเจอกับครูน้อยและครูโจ้อีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆยังเรียนรู้หน่วยชุมชนแสนสุขอยู่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะคะ เรื่องที่เด็กๆจะเรียนเรื่องฉันรักชุมชนค่ะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนรู้กันนะคะ ให้เด็กๆเรามาทบทวนคำคล้องจอง อาชีพในฝันกันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ มาเดี๋ยวครูน้อยทบทวนให้หนึ่งรอบนะแต่รอบที่สองเด็กๆพูดตามครูเลยนะ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา ครู หมอ ตำรวจ ทหาร แม่ค้า พยาบาล ชาวนา ทำมาหากิน คราวนี้นะคะ เรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกันเลยค่ะ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา ครู หมอ ตำรวจ ทหาร แม่ค้า พยาบาล ชาวนา ทำมาหากิน เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ มาเรียนรู้กันเลยค่ะ ว่าเรารักชุมชนเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะ เด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้แล้วนะคะ ชุมชนคือสังคมขนาดเล็กที่ประกอบด้วยสถานที่หลากหลายแห่ง ชุมชนจะน่าอยู่ถ้าทุกคนร่วมใจกันดูแลรักษา เราต้องปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนดังนี้ ตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อนำความรู้และความสามารถมาพัฒนาชุมชน เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับของชุมชนอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ ช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่เป็นของส่วนรวม ดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน หน้าบ้าน หรือบริเวณรอบๆบ้านของตนเอง การทิ้งขยะควรมีการแยกประเภทของขยะด้วยนะคะ ถังสีฟ้าขยะทั่วไป ถังสีเขียวขยะเปียกย่อยสลายได้ ถังสีเหลืองขยะรีไซเคิล ถังสีแดงขยะอันตราย เช่นสารเคมี รวมถึงสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีมารยาทและมีสัมมาคารวะ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เช่น รู้จักการบริจาคสิ่งของช่วยผู้เดือดร้อน ถ้าเด็กๆปฏิบัติได้แบบนี้ชุมชนของเราก็จะน่าอยู่ค่ะ
การด้านวิชาการวันนี้นะคะคุณครูน้อยจะสอนคำว่า ที่ทำการไปรษณีย์ และ ที่ทำการไปรษณีย์ก็จะมีอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นก็คือ บุรุษไปรษณีย์ก็คือคนที่คอยส่งจดหมายใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆมาอ่านคำศัพท์กับครูน้อยค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์เก่งมากค่ะเด็กๆต่อไป
เด็กๆ มาช่วยคุณครูลากเส้นพาคนไปสถานที่ในชุมชนให้สัมพันธ์กับสถานการณ์หน่อยนะคะ ถ้าฉันจะไปส่งจดหมาย ควรจะไปที่ไหนดีคะ ที่ทำการไปรษณีย์นั่นเอง
คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะคำว่า post office ที่ทำการไปรษณีย์ เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งค่ะ post office ที่ทำการไปรษณีย์ คำที่สองนะคะ postman บุรุษไปรษณีย์อีกครั้งค่ะ postman บุรุษไปรษณีย์เด็กๆคะเด็กๆมาจับคู่คำศัพท์ ให้ตรงกับภาพนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง post office ภาพที่หนึ่งหรือสองคะ สอง คำที่สอง postman ภาพที่หนึ่งหรือสองคะภาพที่หนึ่งนั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆกิจกรรมวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเตรียมหนังสือคณิตวิทย์คิดสนุกที่คุณครูให้ไปในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมนะคะ ดินสอ สี ยางลบนะคะนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมนะคะ เมื่อเด็กๆนำเล่มนี้มาแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยค่ะก็จะเจอจิตอาสาด้วยหัวใจนะคะเด็กๆเด็กๆฟังคำสั่งนะคะ ระบายสีลงในรูปหัวใจ ที่ตรงกับภาพกิจกรรมที่เคยเข้าร่วมเด็กๆเคยทำกิจกรรมอะไรบ้างให้เด็กๆระบาย สีที่รูปหัวใจนะคะภาพที่หนึ่ง ช่วยทำความสะอาดโรงเรียน ภาพที่สองเด็กๆเห็นภาพวัดไหมคะ ช่วยเก็บขยะบริเวณชุมชน ต่อไปค่ะภาพด้านล่างนะคะเด็กผู้หญิง อ่ามีกล่องด้วยบริจาคสิ่งของให้ผู้เดือดร้อนเด็กๆเคยทำไหมคะ อ่า ภาพสุดท้ายเด็กผู้ชายบริจาคเงินให้ผู้ที่เดือดร้อนถ้าเด็กๆเคยทำกิจกรรมใดให้ ระบายสีลงไปในรูปหัวใจเลยนะคะเด็กๆและในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะคำสั่งวาดภาพกิจกรรมจิตอาสาที่นักเรียนเคยเข้าร่วมและนำเสนอหน้าชั้นเรียน เด็กๆก็วาดภาพกิจกรรมที่เด็กๆเคยทำนะคะ
เช่น ช่วยทำความสะอาดโรงเรียน บริจาคสิ่งของ
แล้วเด็กๆก็ส่งเป็นรูปถ่ายลงมาในรายกลุ่มห้องเรียนของเรานะคะเด็กๆต่อไปนะคะเด็กๆภาพที่ยี่สิบห้านะคะเด็กๆอ่าอันนี้นะคะเด็กๆเขาบอกว่าสถานที่ในชุมชน คำสั่งนะคะ ระบายสีภาพสถานที่ในชุมชนที่สัมพันธ์กับข้อความด้านซ้าย เด็กๆมองที่ กรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวก่อนเลยนะคะ เด็กผู้หญิงอยากส่งจดหมายหาเพื่อน เราจะต้องไปส่งที่ไหนคะภาพที่หนึ่ง ที่ทำการไปรษณีย์ภาพที่สองสถานีดับเพลิง เราต้องส่งไปที่ไหนคะเด็กๆก็ระบายสีที่ทำการไปรษณีย์ภาพที่สอง เด็กกรอบสีชมพู ช่วยด้วยเกิดเหตุไฟไหม้ จะสัมพันธ์กับภาพไหนคะภาพที่หนึ่ง สถานีดับเพลิงหรือโรงพยาบาลคะ เด็กๆก็ระบายสีภาพสถานีดับเพลิง กรอบสีเหลืองเด็กๆเห็นไหมคะช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋า อ่าเด็กๆเด็กๆจะระบายสีภาพไหนคะภาพที่หนึ่งคือวัด ภาพที่สองสถานีตำรวจที่ไหนคะเด็กๆสถานีตำรวจนั่นเองภาพสุดท้ายสีฟ้านะคะ ไปทำบุญตักบาตรอ่าเมื่อเราจะไปทำบุญจะไปทำที่ไหนคะภาพที่หนึ่งตลาด ภาพที่สองวัด ภาพวัดนั่นเองเด็กๆก็ระบายสีที่ภาพวัดนะคะอ่าเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ นะคะการบ้านวันนี้นะคะคณิตวิทย์คิดสนุกอ่าเด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆนำมานะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าสองนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆก็จะเห็นภาพสัตว์ใช่ไหมคะเขาบอกว่า ลองนับดูสิคะว่า ในฟาร์มนี้มีสัตว์อะไรบ้างและมีกี่ชนิดอ่าเด็กๆก็นับกันนะคะแล้วการบ้านที่เด็กๆที่คุณครูน้อยจะให้เด็กๆทำนะคะก็คือหน้าสามค่ะ อ่าเด็กๆก็เปิดมาที่หน้าสามนะคะเด็กๆ เขาบอกว่าคำสั่ง นับปากเปล่าหนึ่งถึงสิบ และเขียนตัวเลขหนึ่งถึงสิบที่หายไป อ่าเด็กๆนับหนึ่งถึงสิบให้คุณน้อยฟังสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเก่งมากค่ะเด็กๆ คราวนี้เด็กๆมาทำนะคะ เรามาเติมตัวเลขที่หายไป หนึ่ง เลขที่หายไปคือเลขอะไรคะ สองและเลข สาม อ่าสี่มีต่อจากสี่คือเลขอะไรคะเด็กๆห้า หกหกมีแล้วต่อจากหกคือเลข เจ็ด เจ็ดแล้วแปดมีแล้วต่อไป ต่อจากเลขแปดที่หายไปคือเลขอะไรคะเด็กๆเลขเก้า เก้าแล้วไป สิบอ่าเด็กๆฝึกเขียนกันนะคะเก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะฉันรักชุมชนเราควรจะปฏิบัติต่อชุมชนของเราอย่างไรนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูน้อยก็ขอจบเท่านี้นะคะเด็กๆถ่ายรูป ลงมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูน้อยและคุณครูโจ้เพื่อนๆของเราดูเด็กๆทำกิจกรรมกันด้วยนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูน้อยไปก่อนค่ะบ๊ายบาย